ในเกมการเงิน พลังความรู้ความสามารถ และความมุ่งมั่นตั้งใจจริง ต้องผสานเป็นหนึ่ง ปลดปล่อยศักยภาพในตัวคุณ เพื่อก้าวสู่ความสำเร็จกับ The Better Games 7 พฤศจิกายน สยามภาวลัยรอยัลแกรนด์เธียเตอร์ สยามพารากอน
พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบของเราในวันที่ 22 ตุลาคมนี้ ราคาหุ้นพยายามทดสอบแนวต้านอีกครั้ง ฟื้นความหวังว่าจะกลับไปสู่ขาขึ้นรอบใหญ่ ดังที่เคยเกิดขึ้นเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา หุ้นที่เราจับตาความเคลื่อนไหวในเช้าวันนี้เป็นหุ้นเทิร์นอะราวด์ขวัญใจมหาชน ที่มูลค่าการซื้อขายคึกคัก มักจะติดอันดับหุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดอยู่บ่อยครั้ง แต่มักจะติดแนวต้านที่ 11 บาท 10 สตางค์ ซึ่งเป็นราคาเปิดและราคาสูงสุดในเช้าวันนี้ เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัท Inter Far East Energy Corporation จำกัดมหาชน หรือว่า IFEC ที่เพิ่งจะเปลี่ยนชื่อจาก Inter Far East วิศวการ เพื่อสะท้อนแผนการดำเนินงานที่มุ่งไปสู่ธุรกิจพลังงานอย่างเต็มตัว ราคาหุ้น IFEC เคยพุ่งสูงเกือบแตะ 18 บาทเมื่อต้นปีที่ผ่านมา จากราคาระดับ 3-4 บาทในปีก่อน ตอบรับการเปลี่ยนธุรกิจจากเครื่องถ่ายเอกสารไปสู่ธุรกิจพลังงานทดแทน เป็นการสะท้อนของกำไรที่ฟื้นตัวอย่างโดดเด่นจาก 28 ล้านบาทในปี 56 เป็น 72 ล้านบาทในปีก่อน ขณะที่ครึ่งปีแรกของปีนี้ทำกำไรไปได้แล้วกว่า 90 ล้านบาท แต่หลังจากราคาหุ้นขึ้นไปแตะยอดดอยเกือบ 18 บาทก็ร่วงลงต่อเนื่อง ทั้งจากการเพิ่มทุนและความคาดหวังที่มากเกินไปในธุรกิจพลังงานทางเลือก ปัจจุบัน IFEC มีกำลังการผลิตไฟฟ้ารวมทั้งหมด 27.5 เมกะวัตต์เท่านั้น และน่าจะเพิ่มขึ้นแตะ 52 เมกะวัตต์ภายในสิ้นปีนี้ แต่ราคาหุ้นที่ระดับ 10-11 บาท สะท้อนกำลังการผลิตเกิน 100 เมกะวัตต์ไปแล้ว ทำให้ราคาหุ้น IFEC อืดอาดไม่ไปไหน ตราบใดที่ไม่มีข่าวดีเข้ามากระตุ้น แต่อย่างไรก็ตามยังมีนักลงทุนพอร์ตพันล้านอย่างนเรศงามอภิชน เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับ 4 ก็ยังพอจะสร้างความหวังให้กับนักลงทุนรายย่อยได้ เมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรกเคเคเทรดอภิสิทธิ์ลิมธรรมลงกุลมองว่าแนวโน้มทางเทคนิคของหุ้น IFEC ยังดูดีอยู่ ดังนั้นจึงให้เก็งกำไรในกรอบแนวรับแนวต้าน โดยให้แนวรับไว้ที่ 10 บาท 80 สตางค์ แนวต้าน 11 บาท 50 สตางค์ และให้จุด cut loss ไว้ที่ 10 บาท 50 สตางค์